ตัว function based เค พี ไอ ของเราไม่ผ่านหนึ่งตัวนะคะ ส่วน Agenda based ของเรานะไม่ผ่านหนึ่งตัวก็คือเอ่อเรื่องของชุดข้อมูลแผนการพยาบาลนะคะ กับเรื่องเอ่อของการพัฒนาคุณภาพนะคะของชุมชนนะคะแต่นี้ในเขตสองเองไม่ใช่มีแค่ฟังก์ชันกับ Agenda นะคะ เขตสองของปีที่แล้วเรามีแผนเพิ่มอีกทั้งหมดห้าแผนนะคะ ซึ่งในแผนเพิ่มเนี่ยเราผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้ถ้าดูโดยโดยภาพรวมเนี่ยฟังก์ชันเราผ่าน เจ็ดสิบห้า ส่วน Agenda ผ่าน แปดสิบสาม นะคะ แล้วก็มีแผนเพิ่มอีกอีกห้า เพราะฉะนั้นเขตสองก็เลยมี สิบห้า แผน อันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดนะคะ ก็คือผ่านภาพรวมประมาณเกือบร้อยละแปดสิบนะคะ อันนี้เราแยกตามยุทธนะคะ เพื่อให้สะดวกในการที่จะติดตาม เค พี ไอ นะคะ เราจะเห็นว่าตัวแดงๆนี่เป็นแผนเป็นแผนเพิ่มของเรานะคะ ซึ่งทั้งห้ายุทธเนี่ยจะเห็นว่าในยุทธหนึ่งกับยุทธสี่ของเราเนี่ยผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ในยุทธสอง ยุทธสาม แล้วก็ยุทธห้าเนี่ยเราผ่านประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ราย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 แต่ละยุทธนะคะ ซึ่งในยุทธหนึ่งเนี่ยของเราผ่านหมดทั้งทั้งสามตัวนะคะ ทั้งเรื่องของ เอ เอ็น ซี แล้วก็เรื่องของเซปซิสนะคะ แล้วก็เรื่องของยาเสพติด ส่วนในยุทธสองเนี่ยเรื่องของปฐมภูมิ อันนี้เราไม่ผ่านในในในตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะวิเคราะห์ถัดไป เนื่องจากว่าเรามีการสื่อสารเรื่องมาตรฐานอาจจะไม่ได้สอดคล้องกันทั้งเขตนะคะ เนื่องจาก แอปโค้ดเล่มเนี่ยเพิ่งออกแล้วอาจจะสื่อสารไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนยุทธสามนะคะยุทธที่สองเนี่ยเราผ่านไปหนึ่งตัวชี้วัด แต่ว่าในตัวที่กากบาทก็คืออันนี้เป็นแผนเพิ่มของเรา ซึ่งตอนนั้นเราพยายามจะพัฒนาบทบาทของพยาบาลนะคะ ในเรื่องของ telenursing ส่วนยุทธสามเรื่องของวิจัยเนี่ยเราทำเรื่องชุดของแผนข้อมูลนะคะ ซึ่งอันนี้เราทางเขตเรามีปัญหาเรื่องในขั้นตอนของผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะชี้แจงในของปีหกเก้านะคะ ส่วนแผนเพิ่มของเราอีกแผนหนึ่งเป็นเรื่องของวิจัย ซึ่งอันนี้เป็นแผนเพิ่ม ซึ่งอันนี้ก็จะมาสอดรับกับหกเก้าเรื่องของกล่องวิจัยนะคะส่วนในยุทธสี่นะคะ อันนี้เราผ่านหมดทั้งสองแผนนะคะ ในยุทธห้าของเราเนี่ยเอ่อเรามีแผนเพิ่มสองแผนนะคะ ซึ่งในแผนเพิ่มเนี่ยเรามีเรื่องของพหุวัฒนธรรมของแม่สอดนะคะ ซึ่งรับผิดชอบหนึ่งโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าแผนนี้ของเราไม่ผ่านนะคะ อันนี้โดยภาพรวมในปีหกแปด เราแผนเราโดยภาพรวมก็ผ่านเกือบร้อยละแปดสิบนะคะ แต่นี้โอกาสพัฒนา อันนี้ทางเขตมองว่าอย่างแรกก็คือว่าเราน่าจะประชุมทำความเข้าใจ เค พี ไอ กันก่อน เพราะเขตสองพอเราเรามาตามทีหลังเราพบว่าเจ้าของตัวตัวชี้วัดเก็บข้อมูลไม่ตรงกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของ เอ เอ็น ซี ทำให้ตัวเลขอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์ อันที่สองก็คือเรื่องของระดับโรงพยาบาล เราคิดว่าเรายังทำเป็น A ถึง F อยู่ แต่ว่าในในระดับกระทรวงใช้เป็น แซป หมดแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้อาจจะเชื่อมโยงไปสู่ One Province One Hospital ซึ่งอันนี้ระดับโรงพยาบาลอาจจะไม่ได้สอดคล้องกันค่ะ ส่วนเรื่องอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องแผนที่เราจะพัฒนาต่อไปค่ะในของปีหกเก้าค่ะ อันนี้ของปีที่แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ผู้นิเทศค่ะ อาจารย์หญิงนันทรัตน์ค่ะ ต่อไปเป็นแผนของหกเก้านะคะ ซึ่งในหกเก้าเนี่ยเราข้อมูลของปีหกแปดมาวิเคราะห์แล้วก็พัฒนาต่อ ซึ่งในส่วนของปีหกเก้าเนี่ยเราได้คุยกันในภาพเขตวิเคราะห์หกแปดแล้วก็ ได้ทบทวนกับอาจารย์ผู้นิเทศนะคะ ซึ่งเรามีตัวตั้งเหมือนที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อวานนะคะ ก็คือ function based กับ agenda ทั้งเก้าตัวนะคะ อันนี้เราแยกตามกลยุทธ์นะคะ
อืม
แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งอันตัวชี้วัดที่อยู่ในยุทธของอันใหม่ด้วยนะคะ ก็คือเรื่องของ ยู อาร์ Nurse กับเรื่องของกลุ่มงานวิจัยและพัฒนานะคะตอนนี้วิเคราะห์เป็นอันนี้เป็นแผนงานรายรายกลยุทธ์ไปเลยนะคะ ในยุทธหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของ เอ็น ซี ซึ่งอันนี้เป้าหมายคือร้อยละแปดสิบเก็บ A ถึง เอฟ สาม อันนี้วิเคราะห์จากหกแปดเราจะเห็นว่าของเขตเราเนี่ยได้ร้อยละแปดสิบสองอยู่แล้วนะคะสำหรับเป้าหมายแปดสิบเราคิดว่าเขตเราสามารถดำเนินการต่อได้ จะเห็นว่าแท่งกราฟหนึ่งถึงสองเนี่ยจะเตี้ยกว่าแท่งกราฟที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของสิบสองวีคกับแปดครั้ง ซึ่งอันนี้อย่างที่เขตได้วิเคราะห์ก็คือว่าบางทีหญิงตั้งครรภ์ไม่ทราบว่าตัวเองตั้งครรภ์หรือไปเอกชนมาก่อนไปคลินิกมาก่อน กว่าจะมาถึงเราเนี่ยในครั้งที่หนึ่งก็เลยมากกว่าสิบสองสัปดาห์ แต่เมื่อวานที่อาจารย์ได้อธิบายว่ามันมีตัวกรองสามชั้นในเรื่องของตัวอาหาร แต่สุดท้ายแล้วว่าในเขตเราอ่ะเด็กที่คลอดออกมาเนี่ยน้ำหนักมากกว่า สองพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นตัวชี้วัดนี้เราเลยผ่านแต่นี้ในแผนของปีหกเก้าก็คือว่าเราคิดว่าเราน่าจะต้องเพิ่มเชิงรุกไม่ไม่มีขอบเขตของโรงพยาบาลศูนย์ประมาณนี้ค่ะ เราจะต้องเชิงรุกเข้าไปในชุมชนมากขึ้น แล้วก็เน้นบทบาทของพยาบาลที่จะให้คำแนะนำแต่นี้ในเขตของเรามีพื้นที่ห่างไกลด้วยค่ะ เช่นแม่สอดหรือเพชรบูรณ์ที่มีชาวเขาบนภูเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ทั้งเขตคุยกันว่าเราน่าจะต้องมีเชิงรุกเพิ่มมากขึ้น แล้วก็สุดท้ายคือทำความเข้าใจกับคนที่เก็บตัวชี้วัดให้ตรงกันค่ะ อันนี้สำหรับในยุทธสองนะคะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมีอยู่สาม เค พี ไอ นะคะ ก็คือเรื่องของชุมชนอาชีวอนามัย แล้วก็เรื่องของ Tele เอ็น
พีระมิด
ซี ดี ซึ่งอันเนี้ยปรับมาจากผู้สูงอายุของปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้จากการวิเคราะห์เนี่ยเราพบว่าจากเป้าหมายร้อยละห้าสิบเราเห็นว่าในเขตเราเนี่ยภาพรวมเราปฏิบัติได้มากกว่าร้อยละห้าสิบยกเว้นจังหวัดสุโขทัย ซึ่งอันนี้เราได้คุยที่จะพัฒนาต่อแล้วนะคะ ส่วนของอาชีวะอนามัยเนี่ยในรายของเขตของเราเนี่ยภาพรวมเราผ่านหมด สี่จังหวัดนี้เราผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็ส่วนของเทเลในเรื่องของ เอ็น ซี ดี ก็จะเห็นว่าในภาพรวมของเขตเนี่ยก็ผ่าน แต่นี้ถึงแม้ว่าในหกแปดตามเป้าหมายเนี่ยเราน่าจะผ่าน แต่เราคิดว่าสิ่งที่เราวิเคราะห์มาก็คือเรื่องของชุมชน ซึ่งเราจะเห็นว่าจากการที่เขตได้วิเคราะห์เนี่ยในตัวเล่มนี้รพชหรือว่าในโรงพยาบาลในเขตเราอ่ะยังไม่ได้รู้เรื่องแอปโพสในเล่มนี้อย่างสอดคล้องตรงกันค่ะ อันนี้เป็นเหตุให้บางโรงพยาบาลในเขตเราเนี่ยยังยังยังอาจจะไม่ผ่านตัวชี้วัดในอันนี้ ซึ่งอันนี้เราก็เพิ่งมาคุยกันแล้วเราจะดันงานนี้ไปทั้งเขต โดยใช้เล่มนี้เป็นตัวตั้ง แล้วก็ทำไปภาพเขตทั้งหมดประมาณนี้ค่ะ ส่วนในยุทธสามนะคะ ในยุทธสามเนี่ยมีเรื่องวิจัยกับชุดข้อมูลทางการพยาบาล ซึ่งในยุคนี้อย่างที่บอกว่าปีหกแปดเรามีแผนเพิ่มเรื่องวิจัย ซึ่งอาจารย์หญิงได้วางไว้แล้วนะคะ ซึ่งทางเขตเราเนี่ยก็ได้มีการปีที่แล้วเรากำหนดตัวชี้วัดว่าในหนึ่งจังหวัดต้องมีวิจัยแปดเรื่องต่อจังหวัด ซึ่งเราทำได้ไปร้อยกว่าเรื่องนะคะ โดยเฉพาะในโรงพยาบาลโรงพยาบาลศูนย์ ส่วนอีกอันนึงนะเป็นเรื่องของชุดข้อมูลแผนการพยาบาล อันเนี้ยอย่างที่อาจารย์หญิงบอกเมื่อวานว่าเราไม่ผ่านเรื่องคุณภาพในเขตเราเองเนี่ย จะมีบางจังหวัดที่อาจจะผ่านหรือไม่ผ่านแต่นี้แต่ว่าพิโลกพุทธกับอุตรดิตถ์อันนี้เป็นโรงพยาบาลศูนย์นะคะเป็นพรีเมียมพลัสแล้วก็เราทำวิจัยทั้งสองโรงพยาบาลแต่ว่าในของอื่นๆเราจะมีเท่าที่คุยกันมีปัญหาเรื่องผู้ทรงคุณวุฒิคือเราอาจจะ ยังไม่มีผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งอันนี้ทางเขตคุยกันแล้วว่าเราจะขับเคลื่อนในภาพรวมของเขตโดยใช้เล่มนี้เป็นตัวตั้งค่ะของกลุ่มงานวิจัยและพัฒนาซึ่งในเขตเราเนี่ยมีโรงพยาบาลซึ่งมีกลุ่มงานนี้อยู่แล้วด้วยตอนนี้ สิ่งที่เราจะปรับก็คือว่าเราก็ต่อยอดจากแผนเพิ่มครั้งที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยเราวัดเป็นจำนวนการวิจัยแต่เราคิดว่าปีนี้เราจะดำเนินการตามเล่มนี้โดยต้องเป็นระดับตั้งแต่มีนโยบายเหมือนที่อาจารย์ไก่ได้บอกเมื่อวานค่ะคือเราต้องกลับมาดู process ด้วยไม่ได้ไปเน้นที่วิจัยอย่างเดียวส่วนชุดข้อมูลแผนการพยาบาลอันนี้เราจะต่อยอดนำไปสู่การปฏิบัติแล้วก็เอาไปผูกกับ Nursing Outcome ค่ะ อันนี้ในยุทธสี่นะคะในยุทธสี่เนี่ยเป็นสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายก็คือเรื่องของ ยู อาร์ Nurse กับเรื่องมินิธัญลักษณ์ซึ่งในเขตเราเนี่ย ยู อาร์ Nurse อันนี้เป็นตัวชี้วัดใหม่แล้วก็มินิธัญลักษณ์ของเรานะผ่านอยู่แล้วนะคะอันนี้เป็นมินิธัญลักษณ์ของเขตสองมีลงทะเบียนไว้สิบห้าโรงพยาบาลซึ่งเราดำเนินการบริการได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะเราคิดว่าตัวชี้วัดนี้ ในของหกเก้าเราก็น่าจะผ่านแต่นี้ในตัวที่ทางเขตคิดว่าจะต้องพัฒนาคือตัวชี้วัดใหม่อันนี้ค่ะเรื่องเรื่องของการจัดบริการพยาบาลประกันสุขภาพหรือว่า ยู อาร์ Nurse ซึ่งจริงๆมีเล่มแนวทางอยู่แล้วซึ่งอันนี้ตอนที่เขตได้วิเคราะห์ค่ะเราก็เอาเอาเล่มนี้ขึ้นมาให้กันดูว่ามีเล่มนี้นะเพราะว่าบางทีคนที่ทำ คิว เอ ไม่รู้ว่ามีเล่มนี้แต่เล่มเนี้ยพยาบาลที่อยู่ศูนย์ประกันจะรู้ประมาณนี้ค่ะซึ่งอันนี้เราก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ส่งกันแล้วว่าโอเคทำตามเล่มนี้
มีให้โหลด
ตอนนี้แผนของเขตสองก็คือว่าเรามีโรงพยาบาลแม่สอดซึ่งเป็นโมเดลเรื่อง
หนูดูอยู่เมื่อคืนมันมีให้โหลด
ยู อาร์ Nurse เขามีพยาบาล full time ที่ทำหน้าที่นี้เราก็เลยให้เขามาแลกเปลี่ยนตอนที่เราซูมกับเขตนะคะซึ่งทางเขตสองเนี่ยนัดที่จะประชุมแล้วก็ทำเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าเขตเราก็จนนะคะเราก็คิดว่าเราอยากหาเงินตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งอย่างพุทธชินราชตอนนี้เราเราให้พยาบาลไปเป็น full time ทำเรื่องนี้เลยค่ะอันนี้เป็นนโยบายผอ.เพื่อที่จะทำ ไอเคลม ด้วยประมาณนี้นะคะส่วนในภาพของเขตเราคิดว่าจะดำเนินการตามแนวทางนี้ค่ะ ในยุคสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของ Ecosystem ซึ่งอันเนี้ย เห็นว่าทุกเขตตัวชี้วัดนี้มักจะผ่านหมดเลยแต่เราคิดว่าถึงแม้ว่าเราจะผ่านแต่สิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำต่อก็คือเราต้องเอาผลที่ได้จากการประเมินหรือเราเป็น site setting วิจัยที่อาจารย์ ให้ให้ทำอย่างเงี้ยค่ะเราต้องเอาข้อมูลตรงนั้นนะคะมาเพิ่มหรือว่าเราต้องเพิ่มเรื่องของความเหนื่อยหน่ายด้วยอันนี้เป็นวิจัยพุทธชินราชก็ทำเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเราก็ควรเอาผลที่ได้นั้นนะคะมาพัฒนาต่อยอดเพื่อจะสอดรับกับ Ecosystem ค่ะ สุดท้ายของ เขตสุขภาพที่สองนะคะก็ขอบคุณอาจารย์ขวัญนภานะคะซึ่งเป็นผู้นิเทศท่านใหม่ของเขตเราแล้วก็ขอบคุณ หัวหน้าพยาบาลแล้วก็ทุกโรงพยาบาลในเขตสุขภาพที่สองค่ะขอบคุณค่ะ